สวัสดีค่ะ อันนี้ก็จะเป็นสมุนไพรเลอค่านะคะสำหรับผู้ที่ติดเชื้อนะคะ และดูอาการอยู่ที่บ้านนะคะ Take care your home นะคะ ก็คือดูแลตัวเองอยู่ที่บ้านนะคะ อันนี้ก็จะเป็นสมุนไพรนะคะ ปลอดสารพิษเลยอะค่ะ ประกอบไปด้วยขิงข่าตะไคร้กระชายใบมะกรูดหอมแดงค่ะ สมุนไพรเลอค่าของเราจะมีด้วยกันทั้งหมด 6 ชนิด สามารถแพ็ควันต่อวันนะคะ ความสดใหม่ก็คือสั่งวันนี้ วันรุ่งขึ้นก็สามารถส่งของได้ อันนี้ก็จะเป็นสินค้าที่ลูกค้าสั่งนะคะ แพคเกจจิ้งนะคะ พร้อมต้มรับประทานได้เลยอะนะคะ ตรงจุดนี้ไม่ต้องวุ่นวายค่ะ ในราคาชุดละ 150 บาทเท่านั้นนะคะ บอกไว้ก่อนเลยนะคะว่าณตอนนี้ค่ะ อาการของการแพร่เชื้อของเชื้อไวรัสโควิด นะคะ ไม่สามารถมีโรงพยาบาลรองรับตรงจุดนี้ต้องดูแลตัวเองอยู่ที่บ้านค่ะ ตรงนี้ค่ะ สมุนไพรเลอค่า สินค้าสำหรับคนไทยตอบโจทย์ค่ะ ต้มซดดื่มนะคะ ดูแลอาการเบื้องต้นอยู่กับบ้านค่ะ ค่ะ ก็จะประกอบไปด้วยดังนี้เลยนะคะ เผื่อท่านใดกำลังมองหาสมุนไพรและไม่อยากวุ่นวายก็สามารถสั่งเราได้ในราคา 150 บาท นี่ 150 บาทค่ะ ค่ะ ก็ยังไม่รวมส่งเนาะค่ะ inbox เข้ามาสอบถามได้สดใหม่ต่อวันนะคะ อันนี้เรากำลังจะไปส่งให้ลูกค้าค่ะ ทำเองนะคะ ตรงจุดนี้ขอบคุณมากค่ะที่แวะเข้ามาสอบถามนะคะ